สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
แม้ว่าในปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลชัดเจนเพียงพอว่าบุหรี่ไฟฟ้าทำให้ก่อเกิดโรคมะเร็ง แต่ภายในบุหรี่ไฟฟ้ามีสารที่ทำให้เกิดโรคมะเร็ง เช่น โพรพิลีนไกลคอล และกลีเซอรีน หากสูดดมก่อให้เกิดการระคายเคืองทางปอดได้และเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดหอบหืด อันตข้อเสียของบุหรี่ไฟฟ้า หนึ่ง อันตรายต่อระบบการเดินหายใจ การสูบบุหรี่ไฟฟ้าอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองในทางเดินหายใจ และเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง สอง อันตรายต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด การสูบบุหรี่ไฟฟ้าเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ
สาม อันตรายต่อระบบทางเดินอาหาร สารเคมีในบุหรี่ไฟฟ้ามีส่วนผสมที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ต่อระบบทางเดินอาหาร สี่ อันตรายต่อระบบการทำงานของร่างกาย การการสูบบุหรี่ไฟฟ้าอาจทำให้เกิดอาการเหนื่อยหอบ หายใจอ่อนแรง
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ขอบคุณค่ะ